มาเดินเขาค่ะ ชวนเพื่อนๆเดินเขานะคะ สวยงามมากเลย เดินไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ ชมความงามของธรรมชาติไปด้วยกันค่ะ วันนี้อากาศดีมาก เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาทักทายกันได้นะคะ แวะทักทายกันได้ บรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ ให้ภาพบรรยายนะคะ ไปด้วยกันเรื่อยๆค่ะ สวยมาก ดูฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็สวยค่ะ ภาพชัดเจนไหมคะ ถ้าภาพไม่ชัดบอกด้วยนะคะ อาจจะสูงไปแล้วอาจจะมี Wi-Fi ค่ะ เพราะมันสูงมากเลย ไปด้วยกันเรื่อยๆค่ะ ฮะ ตรงนี้เขาตัดได้ ตัดถนนไปได้ เพื่อนเพื่อนตัดไปแล้วค่ะ นี่คือทะเลสาบสวยมาก ปิมปิม อ่าสวยมากเลยค่ะ ไปตรงนี้ค่ะ ไปตรงนี้ ดูค่ะ ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกัน ให้ภาพบรรยายนะคะ เป็นอะไรที่สวยมาก
Bah, mec, en vrai, viens manger à la fin du village pour être à l'ombre.
เราจะเดินไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ ไปต่อ ตรงนี้คือที่พักค่ะโรงแรม เยอะมากเลยแถวนี้ ไปต่อค่ะ ดูค่ะหมีหมีค่ะ ไปด้วยกันเรื่อยๆค่ะ ไปต่อไปต่อค่ะ ไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ เดินไปด้วยกันเรื่อยๆ สวยงามมากเลยค่ะ ดูค่ะ ภาพชัดไม่ชัดบอกด้วยนะคะ ส่งสัญญาณบอกด้วย ดูค่ะ บรรยากาศ สวยงามมาก สวยงามจริงๆค่ะ ที่นี่คือสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ชมบรรยากาศไปด้วยกันค่ะ บรรยากาศสวยๆไปด้วยกัน ชมความงามของธรรมชาติไปด้วยกัน ลมนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะเราเดินไปต่อค่ะ จุดหมายปลายทางคือข้างบนเลยค่ะ ไปด้วยกันค่ะ ไปต่อค่ะ ตรงนี้ค่ะ เราจะไปตรงนี้ไปต่อไปเรื่อยๆนะคะ ภาพชัดไม่ชัดบอกด้วยนะคะ ส่งสัญญาณบอกด้วย ตรงนี้สวยงามมากเลย สวยงามมากเลยค่ะ มาชมความงามของธรรมชาติจากภูเขาสูงของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยกันนะคะ ชมค่ะ ชมบรรยากาศไปด้วยกัน เราจะไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปต่อค่ะ ดูค่ะ สวยมาก ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้นะคะ ที่นี่จาก Krua Thai Jai Swiss ค่ะ ไลฟ์สด ใครมีเวลาก็แวะเข้ามาทักทายกันได้ค่ะ ไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูในไลฟ์ก็ได้ค่ะ